สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเวลาเราโหลดแอปแล้วให้มันซ่อนเอาไว้ทำยังไงนะเพราะปกติเนี่ย เปิดเครื่องมาใหม่ๆในเครื่อง vivo Z7x เนี่ยนะ เวลาโหลดแอปเสร็จเวลาเราเข้าไปใน Play Store ทำการโหลดแอปเนี่ยมันมักจะเอาไอแอปที่เราโหลดเนี่ยเอามาไว้ที่หน้าจอหลัก ซึ่ง บางทีเราไม่ได้อยากได้อะ <laughs> เข้าใจไหม เพราะว่าไว้ที่หน้าจอหลักก็ต้องมานั่งจัดอีกแล้วบางอันเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากเอาไว้เพราะว่าเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอามานั่งลบเพราะว่า ไม่อยากให้มันโผล่ไว้ที่หน้าจอหลักเพราะไม่ได้ใช้ประจำอะไรอย่างเงี้ยนะเราอยากให้เอาที่แค่ใช้ประจำมาไว้หน้าจอหลักเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย เราเวลาโหลดแล้วเราก็เลยไม่อยากให้มัน เอาไว้ในหน้าจอหลักให้มันเอาไปซ่อนไว้โหลดแล้วก็เงียบเงียบไว้ไม่ต้องเอามา คือถ้าอยากได้เดี๋ยวไปดึงออกมาเองเพราะโดยปกติเราจัดหน้าจอ เราคงไม่ได้เอาแอปมากองไว้ข้างนอกตลอดมั้ง <laughs> ยกเว้นบางคนนะถ้าพี่ชอบเอาแอปมากองไว้ข้างนอกตลอดก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้แล้วแต่ถ้าพี่ก็เปิดไว้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดมันโหลดแล้วไม่อยู่หน้าจอหลักก็ไปเปิดแต่ถ้าพี่อยากให้มันซ่อนก็ไปปิดไปปิดตรงไหนล่ะเอานิ้วพี่เนี่ยนะกดค้างไว้ที่หน้าจอเอาแบบที่ว่างๆนะพี่นะที่ว่างๆกดค้างไว้อย่างนี้นี่ แล้วพี่ก็จะเห็นเรื่องการตั้งค่าหน้าจอหลักอยู่ตรงนี้กดลงไปในนี้มันจะมีเรื่องคำว่าเพิ่มไอคอนไปยังหน้าจอหลัก นั่นหมายถึงเวลาโหลดปั๊บ มันจะเพิ่มไอคอนไปที่หน้าจอหลักให้เราเลยเราต้องมานั่งลบนั่งจัดวุ่นวายอันนี้ในฐานะ ของผมนะของผมถ้าคุณคิดว่ามันไม่วุ่นวายคุณก็เปิดไว้โอเคไหมแต่ผมคิดว่ามันวุ่นวายผมก็มาปิดตรงนี้ซะนี่ให้มันเป็นสีขาวๆดำๆอย่างนี้นี่อันนี้ก็ถือว่าปิดแล้วเพราะฉะนั้นเวลาโหลดแอป ลงมาครั้งต่อไปมันก็จะไม่เอามาเอาไว้ที่หน้าจอหลักให้เกะกะน่ารำคาญต้องมานั่งลบนั่งย้ายให้วุ่นวาย โอ้เวลาเราจะใช้งานแล้วไปดึงมาเองก็ได้ว่าจริงๆนะผมชอบให้นี่หน้าจอมันมีอยู่ไม่กี่แอปก็พอไม่ต้องมีเยอะแยะหรอกเกะกะน่ารำคาญเพราะจริงๆแล้วเราใช้แอป ไม่เยอะไม่เยอะ ไอแอปนอกเหนือจากนั้นที่โหลดมาเยอะๆเนี่ย นานๆใช้ทีเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องออกมาข้างนอกก็ได้นานๆก็เข้าไปรูดหา โดยเรารูดในเมนูทางลัดอย่างเงี้ยหน้าทางลัดอย่างเงี้ยมาหาเอาง่ายกว่าผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ถ้าคุณไม่รู้สึกอย่างนั้นก็แล้วแต่ตามใจแล้วแต่ชอบมาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ